ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ มีโอกาสควรทำสักครั้ง ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น มีกินมีใช้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พจนานุกรมภาษาไทย ฉบับราชบัณฑิตสถาน ได้ให้ความหมายของคำว่า โรงทาน ไว้ว่า สถานที่แจกจ่ายอาหารแก่คนทั่วไป เป็นการกุศล ซึ่งคำว่าโรงทานนั้น เป็นคำที่แปลจากศัพท์ ภาษาบาลีสองคำศัพท์ อันได้แก่ ทานัตคะ และทานศาลา ทานัตคะ มาจากคำว่า ทานบวกอักคะ แปลว่า โรงทาน โรงเป็นที่ถวายทาน โรงเป็นที่แจกทาน โรงทานลักษณะนี้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ ถวายทานแก่พระพุทธเจ้า แก่พระสงฆ์ และใช้เป็นที่แจกทาน แก่คนที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่น คนยากจน คนเดินทาง คนกำพร้า ทานศาลามาจากคำว่า ทานบวกศาลา แปลว่า ศาลาเป็นที่ให้ทาน ทานศาลาที่พบในคัมภีร์พระพุทธศาสนานั้น มีการแจกทาน ลักษณะเดียวกันกับทานัตคะ เพียงแต่ดูจะมีความใหญ่โตทางการ และมีความมั่นคงถาวรกว่า เนื่องจากมีที่ตั้งอยู่ประจำ มีการระบุตำแหน่งที่ตั้งอย่างชัดเจน การตั้งโรงทานนั้น มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ราว 2,500 ปีกว่ามาแล้ว ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นอริยสาวกของพระพุทธเจ้า คือผู้ที่ทำทานอย่างสม่ำเสมอ ให้ความเมตตาทั้งคนยากไร้ และนักบวช ท่านเป็นชาวสาวัตถี แคว้นโกศล ในสมัยพุทธกาล มีชีวิตอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับพระพุทธเจ้า เดิมท่านมีนามว่า สุทัตตเศรษฐี เกิดในตระกูลของสุมนเศรษฐี เป็นผู้ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนตกยาก ทำให้ท่านถูกเรียกจากชาวเมืองสาวัตถีว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี แปลว่า เศรษฐีผู้เป็นที่พึ่งของคนยาก ก่อนที่จะมอบศรัทธาแด่พระพุทธศาสนานั้น ท่านเคยนับถือนักบวชปริพาชกมาก่อน